รถเดิมๆไม่เฟี้ยว
เลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อมขอบคุณค่ะ อ้าวรถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่อยู่ในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งทุกท่านนะคะ เจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่นแล้ววันนี้น้องมิ้นมาพร้อมกับสายลมและแสงแดด แล้วก็มาพร้อมกับนี่ของเล่นใหม่เรามาอีกแล้ว บอกไว้เลยว่าปีนี้ขออนุญาตจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าต้อนรับปีกระต่ายทองนะคะ วันนี้นะคะน้องมินก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคันในตำนานที่หารถยากมากๆ และเราก็ได้มีดวงสมพงษ์นะคะ ได้รถคันนี้มา นี่คือรถของพี่อ้อมที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรี โอ้โหตากล้องคะลองแพนไปที่รถสิคะว่าสวยเหมือนเซลล์ไหม และนี่นะคะคือเจ้า Xpander Cross นะคะ ปี 2022 ของเรานั่นเองนะคะ สีดำคันนี้นะคะ บอกเลยว่าดำดูดซับต้อนรับปีกระต่ายทองค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าจะให้สังเกตง่ายๆว่าตัวปี 2020 กับ 2022 ต่างกันยังไง พี่จะจับผิดรถคันนี้ได้ยังไงว่าพี่ซื้อตัวไหนมา นี่ค่ะ ดูที่กระจังหน้าตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นปี 2020 กระจังหน้าเขาจะออกเป็นสีเทาๆ แต่ถ้าเป็นตัวปีตัวใหม่เนี่ย สีจะออกเป็นสีดำแบบนี้ เข้มๆแบบนี้เลย แยกได้แค่นี้ละค่ะ แต่ว่าถ้าดูภายในบอกเลยว่าเห็นความแตกต่างแน่นอน มาค่ะ วันนี้น้องมิ้นจะพามารีวิวรถสวยๆของพี่อ้อมที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะ บอกเลยว่ารถคันนี้มีที่มานะ ที่มาและที่ไปบอกเลยว่าเป็นตำนานมากๆ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่แนะนำมานะคะ นั่นคือพี่พึ่งสุดสวยของน้องมิ้นนั่นเองนะคะ มาออกรถ Xpander GT สีดำดูดซับไปนะคะ ก็เลยแนะนำพี่อ้อมมาออกคันนี้นะคะ และสำหรับคันนี้น้องมิ้นขออนุญาตรีวิวให้จบครบเลยแล้วกัน เริ่มต้นเลยค่ะสำหรับด้านบนคันนี้นะคะ โลโก้ฝากระโปรงค่ะ สีดำต้องตัดกับสีโครเมียมแบบนี้ Xpander ก็จะเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะทำให้มองเห็นเด่นมาแต่ไกลแน่นอน และสำหรับตัว X นะคะ ถ่ายรูปส่งไปให้พี่อ้อม พี่อ้อมบอกพี่ request ไปว่า X แดงนี่น้องมิ้นทำไม X ถึงเป็นโครเมียมล่ะ บอกเลยนะคะว่า X เนี่ยที่เป็นสีแดงมันจะเป็นสติกเกอร์ ซึ่งพอเมื่อกี้น้องมิ้นเอาน้องไปอาบน้ำไปห้องสปา แล้วเขาฉีดสายยางอะเนาะมันก็เลยหลุดออกแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวจะดูแลให้ลูกค้านะคะ แจ้งไปแล้วพี่อ้อมบอกว่าโอเค เดี๋ยวพี่ไปจัดการต่อเองได้นะคะ ต่อเลยค่ะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะ น้องมิ้นใส่ระบบที่เรียกว่าระบบปลดล็อกไว้ให้นะคะ ซึ่งข้อดีคือเวลากดปลดล็อกเนี่ยหูกระจกเปิดอยู่แล้ว แล้วก็ตัวไฟจะติดขึ้นมาแบบนี้และมีเสียง แล้วก็เป็นระบบสัญญาณนะคะ ที่ทำให้เราหารถง่ายขึ้นนะคะ และก็สำหรับด้านล่างค่ะคันนี้พี่อ้อมก็ request ชุดแต่งชุดนี้มาเลยบอกว่าสวยมากๆเข้ากับพี่มากๆ นั่นคือเจ้า Sport Rider M ของเรานั่นเองนะคะ Sport Rider M ทรงนี้นะ บอกเลยว่าพอใส่กับรถสีดำนะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ และสำหรับด้านล่างนะคะ ตัวไฟตัวนี้นะ เราสามารถเซตได้นะคะ ลูกค้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ปลดล็อกแล้วไฟมันไม่ติดอะน้องมิ้น หรือเวลาพี่กดสตาร์ทแล้วไฟทำไมไฟตัวนี้เขาไม่ติดนะคะ เราสามารถเลือกเซตได้ค่ะ ว่าจะเซตเป็นแบบมาพร้อมกับไฟหรี่ เวลาเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บให้ไฟด้านล่างขึ้น หรือเราจะเปิดไว้ตลอดเวลา แต่ส่วนมากแล้วน้องมิ้นจะให้ลูกค้าคือเปิดเฉพาะตอนไฟหรี่เพื่อที่จะได้ save อายุการใช้งานของเจ้าไฟตัวนี้ด้วย แล้วก็จะได้ไม่ไปแยงตาคนอื่นมัวซัวเนาะ แต่บอกเลยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือสวยจ้าบมากนะคะสำหรับด้านหน้าของ Xpander สีดำเงาคันนี้สวยไหมคะ สวยแล้วอย่าลืมคอมเมนต์หรือกดไลค์มาให้น้องมิ้นด้วย เดี๋ยวน้องมิ้นพาไปดูด้านข้างกันดีกว่า มาค่ะ และน้องมิ้นจะพามาพบกับเจ้าตัวล้อของเจ้า Xpander Cross นะคะ ตัวนี้คือล้อเดิมๆ สวยๆ มาจากโรงงานเลยนะ เป็นใบพัดเป็นก้านแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้มีขนาดล้อถึง 17 นิ้วนะคะ บอกเลยว่าขับลุยได้ทุกสภาพถนนแน่นอนนะคะ และก็ที่สำคัญเจ้าตัวยางเนี่ยให้ความนุ่มความหนึบแน่นอนค่ะ และสำหรับเจ้า Xpander Cross นะคะ ที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยชอบเพราะว่าอะไร เพราะเขาจะมาพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นสีดำด้านแบบนี้มาจากโรงงานนะไม่ได้ติดตั้งเพิ่ม และมาพร้อมกับกาบด้านข้างที่เป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้นะคะ ที่มาจากโรงงานไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะ มันทำให้รถของเขาเนี่ยดูสปอร์ตนะ ดูดุดัน ไม่เกรงใจเฮ้ย เราพูดไม่ได้นะอันนั้นยังคนละแบรนด์นะแล้วก็ที่น้องมิ้นเคยถามลูกค้าหลายท่านนะ ที่ชอบ Xpander Cross คือเขาชอบในความสปอร์ตนะคะ ความเต็มความครบองค์อ่ะเหมือนคล้ายๆ แบบนักเรียนแต่แต่งตัวเต็มยศอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ ซึ่ง Xpander GT ถามว่ามีแบบนี้ได้ไหม เขาจะไม่มีมาให้จากโรงงานแต่ลูกค้าบางท่านก็สามารถ adapt เพิ่มเติมได้นะคะ แต่กาบตรงนี้บอกเลยว่าทั้งซุ้มล้อและกาบเนี่ยเราไม่สามารถไปแต่งให้ GT เป็นแบบนี้ได้ เพราะน้องมิ้นตามหาให้ลูกค้าแล้วแต่ทำไม่ได้จริงๆ ถ้าใครทำได้อย่าลืมคอมเมนต์หรือ request มาแจ้งน้องมิ้นด้วยนะคะ ต่อเลยค่ะสำหรับด้านข้างตรงนี้นะคะ เบ้ามือนี่บอกเลยว่าพี่ป้อชอบมากๆถ้าเกิดได้ซื้อรถแล้วรถเป็นสีดำพี่ป้อจะเชียร์อันนี้เลยมาใหม่ค่ะมาใหม่ อันนี้คือเบ้ามือสีโครเมียมแบบเต็มเบ้าและเขียนด้านข้างว่า Xpander เป็นวิงวิงเป็นกากเพชรด้วยนะ สวยมากนะคะอันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ แล้วเราก็เอามาติดตั้งให้กับพี่อ้อมนะ บอกเลยว่าทำให้รับกันกับที่เปิดมากๆ สวยค่ะสวย และด้านบนค่ะ คิ้วกันศาสตร์ก็ยังเป็นคิ้วกันศาสตร์แบรนด์ที่ผลิตออกมาเพื่อส่งออกที่ประเทศอเมริกานะคะ ซึ่งตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะ มีลูกค้าโทรมา บอกเลยว่าน้องมิ้นประทับใจมาก ลูกค้าบอกว่าดูรีวิวแล้วประทับใจคิ้วกันศาสตร์มากๆ เพราะที่อื่นไม่มีแบบนี้ มีที่ช่องน้องมิ้นช่องเดียวเลยที่เห็นเป็นคิ้วกันศาสตร์เป็นทรงเว้านะคะ แบบนี้เลยมีมิติมี layer และที่น้องมิ้นบอกนะคะ คิ้วกันศาสตร์ของเราเนี่ยจะต้องเป็นงานที่เป็นงานฉีดนะ มันจะทำให้แข็งแรงทนทานนะคะ และทำให้ออกมาสวยงามแบบนี้ และที่สำคัญเวลาเราจับไปไม่บาดมือเนี่ยค่ะ เช็คได้เลย ไม่บาดมือ ใช้ไปนานๆก็ไม่หักไม่หลุดนะ นี่อยากบอกมากๆเลยว่าเคยติดแบบฉีดนะ สมัยตอนที่ทำอยู่ คลิปแรกๆอยู่โชว์รูมอื่นๆนะคะ ติดเป็นแบบปั๊มมา <laughs> แล้วส่งให้น้านะคะ คันแรกนะคะของน้องมิ้น ตอนนี้นะคะ หักครึ่งไปแล้วนะคะน้าบอกช่วยสั่งอันใหม่มาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่านี่คือประสบการณ์จริงๆ ไม่งั้นนะน้องมิ้นไม่กล้ารีวิวขนาดนี้นะ มาต่อกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็ไปคัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มตัวนี้คือ American Auto Film นะคะ เป็นฟิล์มของต่างประเทศอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าให้ความเป็นส่วนตัวด้านนอก มืดด้านนอกแบบนี้เลย แทบจะส่องกระจกได้เลย อย่าตกใจถ้ามีสาวๆนะมายืนส่องกระจกที่รถคุณนะคะ เพราะเข้าใจว่าคุณจะมองไม่เห็นนะ แต่พออยู่ภายในค่ะ เราเป็นคนขับเราเป็นคนนั่ง เราจะรู้เลยว่ามันสว่างมากๆนี่เนี่ยแหละค่ะ คือข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะ และตัวนี้ที่น้องมิ้นคัดมาให้ที่ได้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะ คือการป้องกันแสง UV นะเจ้าของแบรนด์เนี่ยได้เอามาทดสอบนะ ให้มิ้นเห็นจริงๆนะว่าป้องกันแสง UV ได้เยอะที่สุดมากกว่าแบรนด์ฟิล์มเซรามิกยี่ห้ออื่น หรือยี่ห้อในท้องตลาดที่ดังๆด้วย บอกเลยว่าไปดูได้น้องมิ้นรีวิวไว้ให้เรียบร้อย มาค่ะ ต่อกันที่ตูดกันดีกว่า ตูดของรถ Xpander Cross นะคะ ตื่นเต้นอะปกติจะรีวิวแต่ Xpander GT บอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกนะที่เป็น Cross สีดำนะคะ แล้วแต่งสวยมากนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกเองหมดเลยนะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ที่ใหญ่ ๆ แบบนี้เขียนคำว่า Rider นะคะ ซึ่งน้องมิ้นนะคะ ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยจอดไว้ให้นะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และมาพร้อมกับกล้องถอยที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วทำให้เราขับง่ายแน่นอนนะคะ และคันนี้นะคะ ประตูท้ายนะคะเป็นเปิดแบบ manual แบบนี้นะคะ น้องมิ้นเคยบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปแล้วเรียบร้อยเนาะซึ่งบอกเลยว่าอะไรที่เดิมๆมาจากโรงงานค่อนข้างที่จะได้การรับประกันที่ดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าลูกค้าชอบความสะดวกสบายให้เลือกเกรดที่มีคุณภาพเท่านั้นนะ อย่าไปเลือกของถูกนะคะ ให้เลือกอันที่เราคิดว่าเราใช้ได้นานๆดีกว่า แต่สำหรับใครนะคะที่ซื้อในช่องมิ้นนะบอกเลยว่าน้องมิ้นเลือกและคัดมาให้แล้ว ถ้าว่าดีที่สุดคือเราถึงจะเอามาใส่ให้ลูกค้านะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคลิปนะคะของน้องมิ้นจะมีการพัฒนาของแต่งหรือการรีวิวที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าได้ความคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ต่อกันเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ โปรโมชั่นของน้องมิ้นนะต้อนรับปีกระต่ายทองก็ยังจัดเช่นเดิมค่ะ ให้พรม VIP สวยๆ เต็มคันแบบนี้ เป็นเกรดพรีเมียมจริงๆนะ สั่งตัดชิ้นต่อชิ้นเลยแหละบอกให้ เพราะว่าลูกค้าบางท่าน request มาอยากได้แบบนี้อาจจะต้องรอนะคะ น้องมิ้นจะสั่งตัดให้ชิ้นต่อชิ้นแล้วมาดูค่ะตากล้อง สีเส้นด้ายนะ เนี่ยแทบจะไม่หลุดเลยนะ เนี่ย
นี่สีอะไร
อันนี้คือสียอดฮิตมาก สีวายแดงด้ายทองนะคะทำไมลูกค้าถึงชอบสีนี้รู้ไหมพี่ป้อ เพราะว่าเวลารถข้างนอกเขาเป็นสีดำปุ๊บพอเข้าไปข้างในเนี่ยลูกค้าอยากให้มีอะไรที่สว่างสบายตาเพิ่มมากขึ้นลูกค้าก็เลยชอบติดสีนี้กันมากเลย ยิ่งเวลาถ่ายรูปนะ ตอนเรานั่งอยู่ในรถแล้วถ่ายรูปกับรถนะ สวยมากนะคะ แล้วก็พรมเดิมค่ะ อันนี้คือพรมเดิมนะคะ ที่เป็นพรมแท้นะพรมแท้มิตซูน้องมิ้นแถมให้เอากลับบ้านไปด้วยเลยค่ะเผื่อเบื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel หรืออยากเอาออกมาตากแดดนะคะ เอาพรม VIP มาตากแดด อันนี้เอามาปูแทนได้นะคะ แล้วก็ถัดเข้าไปเลยค่ะ ขออนุญาตไม่เข้าด้านในนะ เพราะว่าทำความสะอาดแล้ว <laughs> ด้านในตรงนี้นะคะ น้องมิ้นก็เปลี่ยนจอให้กับพี่ออมเรียบร้อย จอด้านหน้ายังให้สเปคที่แรงนะคะ แต่ถ้าจะให้แรงที่สุดต้องอัปเกรดเพิ่มแรม2 ROM 32 นะคะ และมาพร้อมกับจอเพดานกลางนะคะ ตัวท็อปสุดของเราเลย คือขนาด 14 นิ้วนะคะ ที่สามารถเปิดแบบอัตโนมัติได้ กดเปิดปุ๊บเขาจะเด้งออกมาให้แบบ smooth smooth สวยๆเลย และมาพร้อมกับไฟ backlight ด้านหลังนะ ที่เป็นสีฟ้าช่วยถนอมสายตาได้ด้วยนะคะ เวลาเราดูจอกลางตอนกลางคืนเนาะและที่สำคัญค่ะ Quick Charge และเยอะมาก <laughs> Quick Charge นะคะที่อยู่ด้านหน้านะคะ พอเปลี่ยนจอปุ๊บ Quick Charge จะหายไป เดือนนี้ขออนุญาตอัปเกรดแถมฟรีให้ลูกค้าไปเลย จะได้ชาร์จทั้งด้านหน้าได้ปกติ แล้วก็แถว 2 ก็มีที่ชาร์จจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สูง 150 กว่าปิดได้ไหมน้องมิ้นนี่เลยค่ะ ปิดง่ายแบบนี้เลย เปิดก็ง่ายแบบนี้เลยมาค่ะ และยังไม่หมดนะคะสำหรับของเล่นที่น้องมินชอบแถมให้กับลูกค้า นี่คือพวงกุญแจแบบพรีเมียมที่สุดในท้องตลาดของเราตอนนี้แล้ว อันนี้น้องมินก็ดูแลให้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งลูกค้าบางท่านนะคะ คือจะบอกว่าพวงกุญแจเนี่ยจะมาเป็นล็อตนะคะ เพราะว่าเราสั่งมาจากต่างประเทศ ถ้าลูกค้ารีบใช้รถหรือว่ามีแผนจะใช้รถอยู่แล้วรีบจองนะ จะได้โปรแบบนี้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้อง Xpander Cross ปี 2022 ของเรายังถูกตาต้องใจลูกค้ากันอยู่ไหมสำหรับน้องมิ้นแล้วยังมองว่าสวยแล้วก็ดูสปอร์ตสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่านี่คือเดือนมกรานะ ปี 2023 แล้ว ถ้าลูกค้าสนใจเจ้าตัว Xpander Cross ตัวนี้ต้องขออภัยอย่างยิ่งค่ะ เพราะตอนนี้สินค้าของเราไม่มีผลิตแล้วนะคะ ใครที่ได้รุ่นนี้ไปบอกเลยว่าโชคดีมาก แต่ใครที่กำลังเล็งอยู่จะเอาตัวนี้รอตัวปี 2023 ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขากำลังจะผลิตออกมาเร็วๆนี้ แต่ถามว่ามีอะไรพิเศษเพิ่มมาบ้าง ตอนนี้เซลล์ก็ยังไม่ทราบค่ะ ถ้าทราบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลย น้องมิ้นจะรีบอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ว่าอะไรที่ได้เพิ่มมาบ้างเนาะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ คันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลนะคะ และอีก 2 คันที่เหลือนะ เดี๋ยวน้องมิ้นจะมารีวิวนะคะ คือ Xpander Cross สีขาวทั้งคู่เลย ลูกค้าเนี่ยตามหาสีอื่นๆ ไม่มีแล้ว และสีขาวก็ล็อตสุดท้ายแล้วจริง ๆนะคะ ที่ล่าสุดนะคะทางโชว์รูมของมิ้นได้สั่งมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าซื้อรถกับน้องมิ้นนะ ไว้ใจได้เลยเรื่องอุปกรณ์การตกแต่งน้องมิ้นค่อนข้างที่จะดูให้แบบละเอียดมากๆและสำหรับในปี 2023 นี้นะคะ น้องมินก็ยังให้โปรสุดคุ้มเช่นเดิมนะคะ ออกรถเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทนะคะ ของแถมยังแน่นๆ จุกๆ ตามที่รีวิวไปเมื่อกี้เลยนะคะ และของแถมที่น้องมินให้บอกเลยว่าพรีเมียมทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวคันถัดไปน้องมินจะมารีวิว Xpander Cross นะส่งท้ายนะคะ บอกเลยว่าสวยทั้งคู่นะ แล้วลูกค้าน่ารักทั้งสองบ้านเลย นี่เพิ่งกลับมาจากสุรินทร์ก็จะผิวเข้มๆหน่อยนะ ใครที่เป็นคนอีสานบ้านเราก็จะรู้นะว่าตอนนี้อากาศบ้านเราหนาวมากนะคะ แต่มากรุงเทพแล้วก็จะบรรยากาศประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ชอบน้องมิ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้และทิ้งท้ายใต้คลิปนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ การส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ Bring me, bring me, bring me that smile in the morning. Bring me, bring me, bring me that happy, happy morning. Sunlight through my window, let it all in. In the morning, yeah. Bring me that smile in the morning. Bring me, bring me, bring me that happy, happy morning. Sunlight through my window, let it all in. In the morning, yeah.